สวัสดีทุกท่านทุกคน มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน คอหมูย่าง ลิ้นย่าง น้ำจิ้มรสเด็ด พุ้นนะ ข้าวเหนียว แจ่วบองก็มี ผักกาดดองก็มี เว้ย มา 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 พี่น้องมา เบิ่งใกล้ๆ พุ้นนะ เอ้ย คักขนาด เอาพี่น้องมา มา มา แซ่บๆ นำกันเด้อ ทุกท่านทุกคนเข้ามาเบิ่งกัน ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เบิ่งน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคน เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ไม่เจ็บไม่จนครับ เบิ่งมุมสูงพุ้นนะ บู๊ ข้าวเหนียว อายทวนๆ เลย คักขนาดพี่น้อง เข้าไปก็น้ำลายไหลไป ครับพี่น้องครับ มา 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 แซ่บๆ นำกัน ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ ครับ น้องป้องปาย โอ้ แซ่บคักแซ่บแท้ละบัด คนเบ้ย คักแน่คักแน่พี่น้อง ลิ้นย่างก็มี คอหมูย่างก็มีเว้ย แจ่วบองก็มี ผักแกล้มผักแหนม คักขนาด มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน พี่น้องเข้ามาเบิ่งกัน อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้หน่อย กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ แม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกคน นี่เบิ่ง น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกัน สวัสดีทุกท่านทุกคน แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ป้องปาย บ่บอกอย่าหลายห่างแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว น้ำลายไหลแล้ว ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ มีความสุข ความเจริญ ไปแล้วครับ